มีพระแม่อะไรไม่รู้นะ
พระแม่กวนอิม
ไม่น่าจะใช่ อันนี้พระพุทธเจ้าน้อย อืมนี่พระพิฆเนศแหละ มีท่านท้าวเวสสุวรรณ พระศิวะ และท่านพระพิฆเนศ นี่ก็พระพิฆเนศ ครบแล้ว
ข้างในเราเหรอ
ข้างในก็ไปถ่ายมาแล้ว สวยมากด้วย
นะ
ดูกันยังอ่ะ
ถ่ายแล้วไปแล้ว
ไปแล้วนะ สวยเชียว อืม ไป เดี๋ยวเราไปดูต่อลูก ดูอย่างอื่นต่อไป